สวัสดีเพื่อนเพื่อนมื้อนี้ก็สิตำป่น ตำป่นปลาทู ตำป่นปลาทูพี่เขาขั่วไว้แล้วเนาะเขาก็สิมาตำ ตำป่นปลาทู เอาใส่ปลาทูเด้อพี่น้องเลย แล้วก็กสิตำ มื้อนี้อยากกินป่นปลาทู ป้าสีคือแจ๊ดแท้ แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่ก็แล้วแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยตำป่นข่อย ตำป่น แซ่บน้ำกันเด้อ ข้าวเช้ามื้อนี้ ข้าวกับข้าวขาวเต็มกองพี่น้องเอ้ย มา กินข้าวกับป่น ส้มผักแหม่โอ้ยคืออยาก ส้มผักข้ามยังไง อืม อืมผักบุ้ง ทำไม อีกก็เนาะ แซ่บแซ่บสมห้วยห้วย